เสียงกบเขียด ร้องประสานกับจักจั่นยามค่ำ พระจันทร์ลอยเด่นกลางฟ้า ป่าลึกตรงหน้าเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้ไหว ดังเสียดสีกันเบาๆ นายพรานคำสิงกับนายพรานดำ เพื่อนรักตั้งแต่เรียนหนังสือ จูงกันแบกปืนยาว พร้อมเสบียง ก้าวเข้าสู่ป่าใหญ่ ทั้งสองเคยสัญญากันไว้ว่า จะเป็นพรานคู่หูช่วยกันล่าสัตว์ แต่ต่างกันตรงหัวใจ คำสิงเป็นพรานที่เลือกเฉพาะสัตว์ใหญ่ ที่ควรฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์เล็กโดยไม่จำเป็น ส่วนดำกลับโลภอยากได้ทุกอย่างที่ขยับ คืนแรกนั้น ทั้งคู่เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ แสงไฟจากหมู่บ้านค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความมืดและแสงดาวเป็นเพื่อน คำสิงหยุดเก็บไม้แห้งเป็นระยะ เขาพูดเสียงเรียบ เฮาสิพักก่อไฟจักหน่อย มืดปานนี้เดินต่อก็อันตราย แต่ดำกลับหัวเราะเบาๆบ่เป็นหยังดอกเพื่อน ยามมืดสัตว์ใหญ่มันออกหากินหลาย ยามนี้ละโอกาสของเฮา คำสิงส่ายหน้า แต่ก็ยังตามเพื่อนไป ไม่อยากขัดใจเกินไป ทั้งคู่เดินฝ่าความมืดเข้าไปในดงไม้ เสียงนกกลางคืนสะท้อนกับสายลม ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยกลิ่นดินชื้นและไอหมอก ตลอดคืน พวกเขาแทบไม่ได้หยุดพัก ดำเร่งฝีเท้าราวกับกลัวจะเสียโอกาส ส่วนคำสิงได้แต่ถอนหายใจ ยามใดพบไม้แห้ง เขาก็หยุดตัดเก็บเอาไว้ทำฟืนยามจำเป็น เพราะรู้ดีว่าการอยู่ป่าไม่ใช่แค่เรื่องการล่าสัตว์ แต่คือการเอาชีวิตรอดด้วย จนกระทั่งใกล้รุ่ง ทั้งสองก็หาที่ราบริมลำห้วย จุดไฟขึ้นเล็กน้อย ควันไฟลอยอ้อยอิงท่ามกลางความมืด ดวงตาของทั้งคู่มองไปข้างหน้าด้วยเป้าหมายเดียวกัน แต่ในใจกลับต่างกันอย่างสิ้นเชิง
แสงอรุณเริ่มส่องลอดยอดไม้ลงมา เสียงนกก้องไปทั่วผืนป่า หมอกบางๆลอยคลอเหนือพื้นดิน ลำธารสายเล็กๆไหลเอื่อยอยู่เบื้องหน้า น้ำใสจนมองเห็นปลาตัวเล็กแหวกว่าย นายพรานคำสิงกับนายพรานดำเดินเลียบลำธารไปเรื่อยๆ สายตาของทั้งคู่กวาดหาล่องรอยสัตว์ที่อาจผ่านมาเมื่อคืนนี้ คำสิงก้มลงใช้มือแตะดิน เบิ่งนี่ รอยกีบกวาง ผ่านมาเมื่อคืนนี่ แต่ยังเหล็กอยู่หลาย เขายืนขึ้นแล้วส่ายหัว สัตว์น้อยปานนี้ยิ่งไปก็บ่คุ้ม เสียของเปล่า นายพรานดำหัวเราะ เล็กก็เล็ก เนื้อก็คือเนื้อ ขืนเจ้าเลือกอยู่แต่สัตว์ใหญ่ บางเทื่อเฮาก็อาจได้กลับมือเปล่า คำสิงหันไปจ้องเพื่อนน้ำเสียงจริงจัง การเป็นพรานบ่ได้แปลว่าสิยิงทุกอย่างที่ขยับ ถ้าเจ้ายิงเกินจำเป็น ป่ากะสิหมดสิ้น ความสมดุลกะสิพัง ดำถอนหายใจอย่างหงุดหงิด ก่อนจะก้าวเดินนำไปตามทางน้ำ แต่ก็ยังเหลือบตามองหาสัตว์เล็กที่อาจผ่านมาเหมือนเดิม ขณะที่ทั้งคู่เดินไปเรื่อยๆ เสียงกิ่งไม้หักดังแกรกอยู่ไม่ไกล หัวใจเต้นแรง คำสิงรีบยกมือห้าม เบาๆเด้อ มีของอยู่ไกลนี่ เขาก้มลงสำรวจรอยใหม่ที่ชื้นบนดิน ลักษณะเหมือนรอยกีบขนาดใหญ่ คำสิงยิ้มบางๆ ครานี้คือของจริง รอยควายป่า มันยังบ่ไปไกล ดำตาเป็นประกายทันที หันละ ของใหญ่แท้ๆ คราวนี้บ่พลาดดอก ทั้งคู่จึงตัดสินใจเดินตามร่องรอยสัตว์นั้นลึกเข้าไปในป่า โดยไม่รู้เลยว่า การล่าครั้งนี้กำลังจะพาพวกเขาไปพบกับชะตากรรมที่ต่างกัน ดวงอาทิตย์โผล่พ้นยอดไม้ แต่ในป่าลึกกลับยังคงมืดทึบ แสงแทบลอดเข้ามาไม่ได้ เสียงนกป่าขานแข่งกันเป็นระยะระยะ บรรยากาศเงียบจนชวนขนลุก นายพรานคำสิงก้มลงสำรวจรอยบนพื้นดิน รอยกีบมันมุ่งไปทางพงไม้ใหญ่บ่ไกลดอก เขาเอ่ยเสียงหนักแน่น ควายป่าตัวนี้ใหญ่แน่ๆ รอยลึกคือกัน
ด้านข้างพงไม้หนาทึบจนแทบมองไม่เห็นเส้นทาง ดำกลับหัวเราะ ดีแล้วเพื่อนเฮ็ดให้คนธรรมดามันบ่กล้าเข้า เฮานี่แหละสิได้ของใหญ่เต็มมือ ทั้งคู่แหวกพงไม้เข้าไปเรื่อยๆ เสียงใบไม้แห้งแตกดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า กลิ่นดินชื้นคลุ้งขึ้นมา ลึกเข้าไปกว่าที่เคยมาเยือน เมื่อเดินต่อไปได้สักพัก พวกเขาก็พบกับลานกว้างเล็กๆริมทาง ที่โอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่เก่าแก่ รากพันกันเป็นเครือข่ายราวกับกำแพงธรรมชาติ คำสิงหยุดก้าวแล้วหันไปบอกเพื่อน ที่นี่บรรยากาศมันบ่คือทั่วๆไปเด้อ ป่าแบบนี้คือป่าที่คนบ่ค่อยได้เข้า เสียงของเขาเจือด้วยความระแวง แต่นายพรานดำกลับยกปืนขึ้นผาดบ่าอย่างไม่สนใจ ย้านหยังบ่มีผีบ่มีปีศาจดอก มีแต่มันนี่ล่ะสัตว์ใหญ่ที่เฮากำลังหา เสียงลมพัดแรงขึ้นทันทีที่เขาพูดจบ ใบไม้เหนือศีรษะเสียดสีกันดังครืนๆ เหมือนเป็นสัญญาณบางอย่าง คำสิงได้แต่เม้มปากแน่น เพราะในใจลึกๆ เขารู้ว่าป่าแห่งนี้ไม่ธรรมดา เสียงกิ่งไม้หักดังกรอบแกรบอยู่ไม่ไกล ลมเย็นพัดวูบผ่านจนขนลุก นายพรานคำสิงรีบก้มลงทำสัญญาณมือให้เพื่อนหยุด
เบิ่งแน่ เดินมาเบาเด้อ ของใหญ่แน่ เขากระซิบเสียงแผ่ว ทั้งคู่ค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ ร่างเงาสีเทาๆเคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางดงหญ้าแฝกสูง พอเพ่งตาดีๆ ก็เห็นเป็นฝูงเก้งเล็กกำลังเล็มหญ้าอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราว นายพรานดำตาเป็นประกาย เขารีบยกปืนเล็งทันที ง่ายแท้ๆของกินมาต่อหน้าแบบนี้บ่ปล่อยดอก ปัง ยังไม่ทันเหนี่ยวไกคำสิงก็พุ่งเข้าผลักแขนเพื่อนลง ปืนจึงยิงไม่ออก
เจ้าสิยิงเฮ็ดหยัง เก้งน้อยปานนี่ยิงไปก็บ่คุ้ม มันยังเล็กอยู่ ให้มันโตต่อไปก่อน คำสิงพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ดำชักสีหน้าหงุดหงิด เล็กใหญ่ก็คือเนื้อคือหนังคือกัน เฮามาเฮ็ดหยังถ้าได้แต่เบิง คำสิงส่ายหัวหนักแน่น พรานที่ดีบ่ได้อยู่ที่ยิงได้หลาย แต่มันอยู่ที่รู้จักเลือก รู้จักเว้น เก้งน้อยหลายตัวเงยหน้ามองด้วยความตื่น ก่อนจะกระโดนหนีหายไปในพงหญ้า เหลือเพียงความเงียบงัน เสียงลมพัดวูบเดียวผ่านไปเหมือนเป็นคำเตือนจากผืนป่าน นายพรานดำลดปืนลงอย่างขัดใจ ส่วนคำสิงยืนมองตามเก้งเล็กๆ ด้วยสายตาสงบ แต่ในใจกลับหนักอึ้ง เพราะรู้ว่าเพื่อนรักของตนกำลังถูกความโลภครอบงำทีละน้อย หลังจากที่เก้งน้อยวิ่งหายไป คำสิงถอนหายใจลึกๆ เขาหันไปหาดำอย่างจริงจัง เพื่อน เฮาบอกแล้วบ่แม่นทุกอย่างที่ขยับคือของเฮา สัตว์เล็กปล่อยไป ให้มันได้โตต่อเฮ็ดให้ป่ายั่งยืน ดำกัดฟัน น้ำเสียงห้วนห้วน ขับเบื่อดอก ของอยู่ตรงหน้าข้าเห็นโอกาสอยู่แล้ว จะมานั่งปล่อยไปมันวิ่งหนีไปคือใด คำสิงส่ายหัว โลภหลายแบบนี้เฮาสิพังกันเองเด้อเพื่อน ทั้งสองเดินต่อไปตามร่องรอยสัตว์ใหญ่ ราวกับความตึงเครียดระหว่างกันล่องลอยในอากาศ
พยายามทักเตือนอยู่เรื่อยๆ แต่ดำยิ่งดื้อรั้นขึ้นเรื่อยๆ เฮ็ดจังใดก็บ่ฟังดอก พวกสัตว์เล็กบ่สมควรมาเป็นเป้า เฮาต้องรอของใหญ่ คำสิงย้ำอีกครั้ง ดำยักไหล่แล้วเดินนำไปข้างหน้า มือจับปืนแน่น รอไปอีกบ่เฮาสิเจอมื้อใด ของใหญ่บางเทื่อก็หนีไปก่อนข้าบ่รอดดอกข้ายิงได้ยิงโลด คำสิงมองเพื่อนด้วยสายตาเศร้า เขารู้ดีว่า ความโลภของดำอาจพาพวกเขาเข้าไปสู่อันตรายที่แท้จริง แต่ก็ทำได้เพียงคอยห้ามเท่าที่ทำได้ ในป่าลึกเสียงนกร้องประสานกับลมพัด เสียงปืนลั่นก็อาจดังขึ้นทุกเมื่อ หากพรานสองคนไม่รู้จักพอ ดวงอาทิตย์เริ่มสูงขึ้น แสงสาดผ่านยอดไม้เป็นลำๆ แต่ในป่าลึกยังคงเงียบสนิท มีเพียงเสียงลำธารใสไหลคลอเบาๆ คำสิงหยุดยืนมองร่องรอยสัตว์บนพื้นดิน เขาก้มลงแล้วเอ่ยเบาๆว่า เพื่อน เบิ่งนี่ รอยกีบมันยังเล็กอยู่บ่ควรยิง แต่ดำกลับยกปืนขึ้นทันทีโดยไม่สนใจคำเตือน บ่ต้องมาห้ามข้าเห็นของอยู่ตรงหน้ายิงโลด ปั้ง เสียงปืนดังสนั่น ร่างนกตัวเล็กกระเด็นลงจากกิ่งไม้ คำสิงตาโต พุ่งเข้ามาดึงปืนออกจากมือเพื่อน บ่เอา เจ้าเห็นบ่ ของเล็กปานนี้ยิงไปก็เสียของเปล่า เฮาสิเป็นพรานบ่ได้ถ้ายิงทุกอย่างที่ขยับ ดำหัวเราะฮึๆอย่างไม่สนใจ กะของดึกตรงหน้าข้าได้กะดิ บ่ต้องฟังเจ้า เฮาสิเอาให้หมด
คำสิงถอนหายใจลึกๆ รู้สึกหนักใจ เฮ้อ โลภหลายแบบนี้ มันสิพาพวกเขาไปตกอยู่ในอันตราย บ่วันใดก็วันหนึ่ง เสียงนกอีกหลายตัวบินหนีไป เสียงใบไม้สั่นไหวราวกับเตือนใจ แต่ดำยังบ่ฟัง คำสิงได้แต่ก้าวตามเพื่อนต่อไป ใจเต็มไปด้วยความระแวง ความต่างระหว่างสองเพื่อนเริ่มชัดเจนขึ้นแล้ว คำสิงเลือกด้วยสติ ดำยิงด้วยความโลภ บ่ายแก่ๆ แสงแดดลอดผ่านยอดไม้ลงมาราวกับทักทาย แต่ในป่าลึก กลิ่นดินชื้นและใบไม้เน่า ครอบคลุมทุกทิศทาง นายพรานคำสิงก้าวช้าๆ มองร่องรอยสัตว์ใหญ่บนพื้นดิน เพื่อนเฮาต้องใจเย็นๆ ของใหญ่มีอยู่บ่ไกล อย่ายิงเกินจำเป็น เขาพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น นายพรานดำกลับหัวเราะ <laughs> มือยังจับปืนแน่น ของใหญ่ก็ดี แต่ข้าอยากได้หลายๆตัว ยิงทุกอย่างที่ข้าพบ เฮาสิกลับบ้านมือเต็ม คำสิงถอนหายใจหนัก <sighs> ฮ่า โลภหลายแบบนี้ มันสิพาเฮาไปตกอยู่ในอันตรายเด้อเพื่อน
ดำไม่สนใจ ค่อยๆเดินนำไปตามร่องรอยสัตว์ใหญ่ เขายิงนก ยิงลิง ยิงทุกสิ่งที่ขวางหน้า เสียงปืนดังระงงได้ทั่วป่า คำสิงพยายามห้ามหลายครั้ง แต่ดำเริ่มไม่ฟัง เขายิ่งยิงมากขึ้น ความโลภและความใจร้อนครอบงำจนไม่เหลือสติ เจ้าสิเอาแบบนี้บ่ได้นำเด้อ คำสิงพูดด้วยความกลัว แต่ดำหัวเราะ บ่ต้องห่วงข้าข้าเอาได้หมด ใบไม้สั่นสะเทือน เสียงสัตว์ใหญ่ลุกลี้ลนข้างป่า เหมือนสะท้อนคำเตือน คำสิงรู้แล้วว่า หากดำยังไม่ฟัง อันตรายกำลังรออยู่ข้างหน้า
ทันใดนั้น เสียงกรอบแกรบดังจากพงไม้ใหญ่ เงาร่างใหญ่โผล่ออกมา กระทิงตัวโตสีเข้ม ดวงตากลมโตจ้องมาที่ทั้งสอง คำสิงตะโกน เพื่อนหลบเด้อ มันบ่ธรรมดา แต่ดำยังยกปืนขึ้นยิงไปโดยไม่สนใจ กระทิงพุ่งเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว ตุ๊บ ดำถูกกระทิงชนล้มลง เลือดไหลออกจากแขนทันที คำสิงรีบยกปืนยิงใส่กระทิงเพื่อช่วยเพื่อน เสียงปืนดังสนั่น ป่าทั้งปั่นป่วนด้วยเสียงสัตว์และเสียงปืน กระทิงสุดท้ายยอมถอย แต่ร่องรอยความโกรธยังชัดเจนในสายตา ดำลุกขึ้นด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ยังพยายามจะยกปืนยิงอีก คำสิงจับแขนเพื่อนแน่น พอเถิด ถ้ายิงอีกมันสิฆ่าเจ้า
ดำกัดฟันพยายามยืนแต่เลือดไหลไม่หยุด เขารู้แล้วว่า ความโลภและความใจร้อนพาพวกเขามาใกล้กับอันตรายถึงชีวิต คำสิงช่วยพยุงเพื่อนออกจากป่า ด้วยความระแวงและหัวใจหนักอึ้ง รู้ดีว่านี่เป็นบทเรียนที่ดำอาจจำตลอดชีวิต แต่ก็อาจสายเกินไป หลังจากหนีจากกระทิงทั้งสองตัว ดำถูกขวิดเข้าที่แขน เลือดไหลไม่หยุด เขายืนงงเงีย พยายามจะยกปืนอีกครั้ง คำสิงรีบเข้ามาพยุงเพื่อน เพื่อน เจ้าสิเอาอีกบ่ได้แล้ว ค่อยสิพาเจ้ากลับ แต่ดำยังบ่นเสียงห้วน ข้า ข้ายังบ่ทัน ยังบ่ได้ของใหญ่พอ ข้ายังบ่ยอม คำสิงส่ายหัว น้ำตาเกือบคลอ เจ้าฟังค่อยบ้างเด้อ โลภหลายแบบนี้ สิพาเจ้าไปตายจริงๆ แม้จะพยายามลุกขึ้นตามร่องรอยสัตว์ใหญ่ ดำก็แทบก้าวไม่ไหว มือยังจับปืนแน่น แต่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผล คำสิงจึงตัดสินใจว่าต้องพาเพื่อนออกจากป่าเสียก่อน เฮาต้องรอดก่อน อันอื่นเฮาค่อยว่ากัน ชีวิตเจ้าสำคัญกว่าสัตว์ทุกโตดอก ทั้งสองค่อยๆเดินออกจากป่าลึก ดำพยายามฝืนยิ้ม แต่ความเจ็บปวดทำให้เขาแทบล้มลงหลายครั้ง ความโลภและความใจร้อนของเพื่อน ได้พาพวกเขามาใกล้กับอันตรายถึงชีวิตจริงๆ และคำสิงรู้ว่า บทเรียนครั้งนี้จะเป็นบทเรียนที่ดำไม่มีวันลืม
คำสิงกัดฟันพยุงเพื่อน เดินฝ่าป่าที่เงียบสนิท ราวกับมีดวงตานับร้อยคู่กำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ทุกย่างก้าว เสียงหอบหายใจของดำดังแข่งกับเสียงเลือดที่หยดลงพื้นใบไม้แห้ง คำสิง ถ้า ถ้าข้าตายในป่านี่ กะ อย่าเฮ็ดให้ข้าเป็นผีเถื่อนเด้อ ฝังข้าไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นใดต้นหนึ่งก็พอ ดำเอ่ยเสียงสั่น คำสิงใจหาย รีบตอบกลับ อย่าพูดน้ำแท้ได้ ยังบ่ถึงเวลาของเจ้าข่อยสิบ่ให้เจ้าเป็นผีป่าดอกข่อยสิพาเจ้ากลับบ้านเดี๋ยวนี้ แต่ทุกก้าวย่างยิ่งหนักอึ้ง ร่างของดำเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ แขนที่ถูกกระทิงขวิดเลือดไหลไม่หยุด ความร้อนแล่นไปทั่วกายเหมือนพิษไฟ คำสิง บางเทื่อข้าก็ฮู้ ความโลภมันเฮ็ดให้คนบ่เห็นค่าตัวเอง บ่เห็นค่าชีวิต ข้ายอมแล้ว ดำพูดพร้อมน้ำตาคลอ คำสิงน้ำตาไหลทันที ตะโกนออกมาด้วยเสียงสั่น บ่เจ้าอย่าปล่อยตัวเจ้าไปต่อหน้าข่อยเด้อ เพื่อน ชีวิตเจ้าคือของสำคัญที่สุดในโลกสำหรับข่อย เฮาล่ามันก็เพื่อกินเพื่ออยู่ มื้อนี้มันบ่ใช่ชัยชนะดอก มันคือบทเรียน คำสิงกัดฟัน พยุงเพื่อนออกจากป่าอย่างสุดแรง หวังว่าจะถึงหมู่บ้านทันเวลา ทุกย่างก้าวที่เดินออกจากความมืดสู่แสงรำไรของขอบป่า เหมือนการเดินผ่านเขตแดนระหว่างความเป็นกับความตายสุดท้าย ดำ หมดสติไปในอ้อมแขนเพื่อน
คำสิงยืนก้มลงกอดร่างดำที่อ่อนแรงไว้แน่น มืออีกข้างพยายามกดแผล เพื่อหยุดเลือดที่ไหลไม่หยุด แต่รอยเลือดบนมือค่อยๆซึมผ่านด้ามผ้าขาวที่ผูกไว้ เขารู้สึกได้ว่า ร่างเพื่อนเย็นลงทีละน้อย เหมือนไฟชีวิตค่อยๆ ดับลงไปกับเสียงลมในป่า คำสิงเรียกชื่อดำซ้ำๆด้วยเสียงแทบขาดใจ ดำ ดำ ตื่นเด้อข่อยสิเอาเจ้ากลับหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ เจ้าสิตายบ่ได้ เจ้ายังมีแม่ มีเมีย มีลูกบ้านเด้อ ไม่มีการตอบกลับ นอกจากลมหายใจรวยรินที่แผ่วเบาลงเรื่อยๆ คำสิงคลำหาจังหวะชีพจร แต่มือสั่นจนแทบจับมิติด เขารู้แล้วว่าเวลาเหลือน้อย เมื่อความมืดของป่ากลายเป็นเงียบสนิท คำสิงพิงหลังกับต้นไม้ใหญ่ รองร่างเพื่อนไว้บนตัก น้ำตาไหลลงผิวหน้าใบหน้า เขายกหัวดำขึ้น จ้องตาเพื่อนคนนั้นเป็นครั้งสุดท้าย ดำลืมตาช้าๆ มองมาอย่างเหนื่อยล้า เสียงพูดดังแผ่ว คำสิง ขอบใจ ที่มึงมาพยุงข้า ข้าขอโทษ ที่บ่ฟังคำเตือน ข้าก็อยากเอาให้มันใหญ่ แต่ข้าเฮ็ดผิดเอง คำสิงขอบตาแดงก่ำ พูดไม่ออก ได้แต่จับมือเพื่อนแน่นจนแขนชา
ลมหายใจสุดท้ายของดำมาเยือนอย่างเงียบๆ เขาถอนหายใจยาว แล้วหยุดโลก ทั้งป่าเหมือนได้หยุดหมุนชั่วคราว เสียงนกร้องไก่ที่ไกลๆหยุดลง เหลือเพียงเสียงใบไม้กระทบกัน เมื่อลมพัดเบาๆ คำสิงก้มลงจูบหน้าผากเพื่อนเบาๆ รู้สึกถึงอุณหภูมิที่เย็นชาและน้ำหนักที่นิ่งสนิท คำสิงทรุดลงกับพื้นเหมือนภูเขาถล่มทับอก เขากรีดร้องออกมาอย่างจะขาดใจ
ดำ ตื่นเด้อ อย่าทิ้งข้อย ข้อยสัญญาสิฮักษาชีวิตเจ้าให้ดีๆ เจ้ามาฟังข้อยสัญญา เสียงกรีดร้องนั้นดังไกลออกไปในป่า ดังก้องไปถึงหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลนัก จนมีคนได้ยินและรีบตามมา ชาวบ้านพบคำสิงร้องไห้กอดร่างที่สิ้นใจแล้ว ใบหน้าที่เคยเข้มแข็งของคำสิงตอนนี้ เต็มไปด้วยความเสียใจและความสำนึกผิด ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เข้ามาช่วยจัดการพิธีทางธรรมเนียมอย่างเงียบๆ หาชาวบ้านที่รู้จักดำมาให้ข่าวและเตรียมงานศพ คืนก่อนวันฝังมีการจัดหมอลำลำคอนดึก ชาวบ้านมาช่วยกันทำหีบ ต้มข้าวต้ม ทำอาหารสำหรับแขกและผู้ที่มาร่วมงาน คำสิงนั่งอยู่มุมหนึ่ง เงียบกว่าทุกคน มือของเขาท่าทางแข็งแรง แต่ใจของเขาสั่นคลอน เขาเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ความตื่นเต้นในการออกล่า ความโลภที่ฉุดลากเพื่อนให้ไกลเกินไป จนถึงการถูกกระทิงขวิด ผู้เฒ่าพูดด้วยเสียงหนักแน่น บ่มีหยังสิเว้าหลายกว่านี้ นอกจากข้อคิดให้คนเฮาฟังว่า ความโลภมันเฮ็ดให้คนตายได้ บ่แม่นเฉพาะหมูป่า เสือ หรือกระทิงดอก มันเฮ็ดให้คนสิสูญเสียทุกอย่างที่เคยมี คำสิงพยักหน้า น้ำตาไหลไม่หยุด เขารับหน้าที่เป็นผู้แทนญาติ พาโลงไปใส่ท้ายคันเกวียน และวันที่พระอาทิตย์ขึ้น เสียงระฆังจากวัดลงดัง แสงอาทิตย์แรกทอนผ่านหมอกเหนือทุ่งชัดเจน
คำสิงยืนเคียงโลงของดำ ยิ้มเศร้าๆ แล้วพูดคำอำลาอย่างน้ำเสียงแหบพร่า งานศพเต็มไปด้วยความโศกเศร้า แต่ก็เต็มไปด้วยคำสอนที่หนักแน่น ชาวบ้านเอ่ยถึงความกล้าหาญของดำ แต่ก็เตือนกันและกันให้ระวังความโลภและความใจร้อน เมื่อลมพัดผ่าน เสียงคำสัญญาของคำสิงยังคงก้องอยู่ในหัวใจของหลายคน หลังจากวันฝังผ่านไป คำสิงเปลี่ยนไป เขาเลิกออกล่าจนกว่าจะมีเหตุจำเป็น และเริ่มสอนเด็กๆในหมู่บ้านเกี่ยวกับการเคารพป่า เคารพสัตว์ และการให้คุณค่ากับชีวิตมากกว่าสิ่งของ เขาเล่าเรื่องดำให้ลูกหลานฟังเป็นเรื่องเตือนใจ ไม่ได้เพื่อสร้างความกลัว แต่เพื่อให้รู้ว่า ของใหญ่ที่นักล่าบางคนวิ่งตาม อาจต้องแลกด้วยชีวิตของคนที่เขารักหลายปีต่อมา ในมุมหนึ่งของวัดมีหินเล็กๆ จารึกชื่อ ดำ กับคำสั้นๆว่า อย่าปล่อยให้ความโลภนำทางชีวิต เด็กๆที่เติบโตขึ้น มักจะมาอ่านชื่อนั้นและถามคำสิง คำสิงจะยืนหน้าตรง ตอบด้วยเสียงนิ่ง แล้วเล่าความจริงที่เจ็บปวดให้ฟัง เพื่อให้แผลที่มีชื่อว่าความสูญเสีย ได้กลายเป็นบทเรียนที่ยังคงเตือนใจคนในหมู่บ้านตลอดไป
ใครที่ได้ฟังคลิปนี้ช่องสอนมักเล่าแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป กดให้แน่เด้อพอมีกำลังใจแน่กดให้แม่ละกด กด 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 กด